ดีมากฮะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอาลุกขึ้นมาเต้นได้นะลุกขึ้นมาเต้นได้ เจอโจรขโมยเสื้อในเลยนะฮะ
อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันให้เธอหลับฝันในอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ร้อนก็บอกกันจะเดือดหนาวก็บอกกันถ้ามันจะแรงไม่อยากจะแรงไม่เป็นไร ให้เธอยิ้มและนอนฝันจะเป็นไรแค่ไกลนั้นให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเลย ไปกับฉัน
ต่อฉันพลุงพลังนั้นไหมรังเกียจฉันไหม
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหม
ที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี
กลับมาจากฝันดี
อยากให้พบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวานลืมโลกและฉันไม่มีใครที่มีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้
ปล่อยความอ่อนล้าไว้ตรงนั้นปล่อยความอ้างว้างไว้กับฉันปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะพบว่ามีบางคนกอดเธอไว้เอาได้ครับ
ฉันจะกอดเธอไว้
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเลยไปกับฉันเพราะฉันเพื่อรู้ว่าเราได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี
กลับมาจากฝันดี
โอ้ยบอกหน้ามา
ฉันได้ดูแลเธอ
ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ สักที
มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธอ
นี้ ไม่ไปไหน
เอาขอเสียงตบมือให้กับโจรขโมยเสื้อในด้วยนะฮะ
เห็นป่ะ
เอาเพลงจะจบแล้วนะครับช่วยกันโยกช่วยกันร้องนะ
สุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนหลับฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเลยไปกับฉันถอดชุดพะรุงพะรังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมปวดก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี จะกลับมาจากฝันดี
ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอเสียงตบมืออีกรอบนึงครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลย
มีของรางวัล
โคตรแรง
ที่อยาก พูด
อะไรฮะ เหมือนคนนี้เขาไม่ค่อยร้องไงไม่รู้
ผมใส่ชุดนี้แล้วผมดูอารมณ์ดีตลอดเวลา ผมยิ้มตลอดเลยครับผม คนดูเขาหัวเราะไปกับผมผมชอบ
มีของรางวัลที่มาแจกกับแฟนคลับของทั้งสามคนอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
มีใครเกิดวันนี้มีไหมครับ
ถูกต้องมีไหมฮะยกมือ
มีไหมครับพี่ๆคนไหนหรือว่าน้องคนไหนเพื่อนคนไหนเกิดวันนี้มีไหมครับ
อะไรจะอา
ไม่มีเลยไม่มีเลยฮะ
เกิดอาทิตย์นี้ก็ได้ครับมีไหมครับ
อาทิตย์นี้มีไหมครับ
อาทิตย์นี้มีไหมครับ มี3 วัน
มีแต่ไม่อยากแสดง
เชิญเลยครับ
เร็วเร็วเร็ว
ครับเชิญเลย
โอกาสมีน้อย โอกาสมีน้อย ต้องแสดงอะไรไหมฮะ
มีอีกท่านไหมครับมีอีกไหมครับ
มีอีกไหมครับ
มีอีกไหมครับ
อาทิตย์นี้
น้องคนนี้วะน้องคนนี้ มาเลยครับ
มาเลย
สำหรับเกมวันนี้เราจะมาให้แข่งกันตีลังกา
ถูกต้อง
จะ
10 ตลบ
แล้วครับ
ครบแล้ว
3 คนแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยวให้ศิลปินนะครับมอบของให้กับ
ทั้งสามท่านด้วยครับผม
เลือก
แค่นี้แหละ จบแล้ว
เสร็จแล้วเหรอฮะ
เกมยากไหม
ยากไหม
ไม่กลัวเหนื่อย
ยากมากเลย
อะไรนะ
มอบให้ใครอ่ะ
เรียนเชิญเลยฮะ
ตอนก่อนเลย
ตั้งรอบก่อนได้เลยนะครับ
เอาออกเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวหายใจไม่ออก
ใจเย็นๆใจเย็น
แล้วก็อีกนิดนึงนะฮะแฟนคลับวันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะครับก็ ทั้งโอวัลแปงไวเล่แล้วก็กินโดนัทนะฮะเราไม่เอากลับนะครับตอนนั้นนะฮะเชิญรับกลับไปทานที่
ดัง หยิบกันได้เลยเต็มที่
ช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งสามคนฝากอะไรถึง แฟนๆของพวกเราหน่อย
หรือจะฝากผลงานก็ได้ด้วย
ใช่
ครับ
ผมก่อนนะ
พี่ปั๊มเริ่มก่อนเลย
ฝากอะไรนะฮะก็ฝากทำบุญกันด้วยนะครับผมแล้วส่วนพวกเราก็ติดตามผลงานกันอยู่แล้วนะฮะยังไงก็อย่าลืมรองเท้ามาสนุกด้วยแล้วกันนะต้องขอขอบคุณที่นี่จริงๆครับผม
นะฮะ
ครับผม
ครั
ไม่ฝากซิงเกิลด้วย
บ
สำหรับซิงเกิลนะฮะเหลือทางให้ลืมก็ฝากด้วยนะฮะรองเท้ามาสนุกด้วยนะครับผมขอบคุณมาก
ซิงเกิลใหม่
คร
ครับ
ครับ
ับ
ก็ขอบคุณรองเท้าสนุกสำหรับงานวันนี้นะครับแล้วก็ฝากเพลงใหม่ของนัทไว้ด้วยนะครับนาทีเงียบงันครับ
นี่ซื้อเองป่ะครับนี่ซื้อเองป่ะครับ
อันนี้ได้มาครับจากงานก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ วันเสาร์นี้นะครับคอนเสิร์ตนัทกับซานินะครับใครมีบัตรแล้วบ้าง โอ้หลายคนนะเดี๋ยวเจอกันนะครับใครไม่มีบัตรร่วมเล่นเกมได้นะครับมีเกมทาง
โอ้โห
Facebook ของ Central Card ด้วยนะครับ
มีบัตรฟรีไหม
นี่แหละฟรีที่ดูเข้าไปใน Facebook ของ Central Card นะครับแล้วก็จะดูได้นะครับ
อันนี้คือบัตรฟรีนะโอเคมีผลงานครับพี่นะ
นั่นแหละครับ 20 พฤศจิกายนนี้ครับเจอกันครับ
ฮะ
มีอะไรครับซิงเกิลเพลง
อะไรครับ
เฮ้ยเหลือเองอยู่คนเดียวนะเฮ้ย
บอกแล้วบอกแล้ว
เอาพูดไปแล้ว
เองอ่ะ
บอกแล้ว
มันปิดหูด้วยป่ะเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย นอกจากหายใจไม่ออกแล้วยังไม่ได้ยินอีก
ขอเร็วต้องแค่ตั้งใจฟัง
อ่า
อ๋อ
อยากจะฝากไว้นะครับทุกคนเลยนะฮะใช้ชีวิตให้สนุกนะครับผมไม่เกี่ยวกับรองเท้า <laughs> คืออยากให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะฮะยิ้มเข้าไว้เหมือนผมนะครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะฮะมันผ่านมาเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับใช้ชีวิตมีความสุขนะครับฟังเพลงของผมก็จะมีความสุขมาก
คนทั้งโลกก็ต้องใส่ชุดแบบนี้วันหลัง
ครับช่วงนี้เครียดๆครับรักกันไว้นะครับดีกว่านะครับช่วยกัน
ครับขอเสียงปรบมือให้มนุษย์ต่างดาวคนนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะสวัสดีชาวโลก
แล้วถ้าเกิดว่า
ขอบคุณข้างหลังครับบัตร 200 นะ
ยังไม่เต็มอิ่มจุใจ วันพรุ่งนี้ วงการบันเทิงนะฮะ อยู่ที่นี่นะครับเวลาประมาณกี่โมงครับพี่ก้อครับ
เอ้า
10 โมง
10 โมงเลยเหรอบ่ายสองบ่ายสอง
2 ทุ่ม
ยังไง
บ่ายสองนะฮะวันนี้พวกเราทั้งหมดบนเวทีลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ